วันนี้ครับผมจะมา รีวิว mod The Sims นะครับขอเล่นดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับแล้วก็ลิงก์ mod ผมจะทิ้งไว้ใต้ที่ไปโหลด BlockLauncher Pro มาครับหรือว่า BlockLauncher ธรรมดาก็ได้ก็ก็เข้าไปใน E S File Explorer เลยนะครับพูดเร็วนะก็ต้องขออภัยนะ แต่ผมเป็นคนพูดเร็ว มั้ง โอเคก็มาปั๊บมันขึ้นหน้าแบบนี้แค่กดด้านบนตรงนี้ เนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่หน้าแรกมันจะอยู่ ค้าง เข้าไปใหม่นะ กับพอมันเข้าหน้าไม่รู้ที่จริงมันได้แบบนี้หรอกครับ เนี่ยมันจะเข้าอยู่หน้าเนี่ยให้กดตรงนี้ กดไป กดปั๊บแล้วก็กดตรงเอ่อเมื่อกี้ ดาวน์โหลด แล้วก็กดอันนี้ไป กดค้างไฟล์ที่เรา ดาวน์โหลดไว้เดี๋ยวเลยอันนี้ไม่เกี่ยวนะอย่าทำตาม เวลาโหลดมาเสร็จมันจะเป็นรูปหนังสือสามชั้นกดค้างไป กดจุดสามจุด กดแตกไฟล์ไปที่ ตกลงเลยไม่ต้องสนใจอะไร ออกแล้วเข้าแล้วอันตรงนี้ เข้าเสร็จมันก็จะเป็นแบบหน้าบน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  กดไปที่ประแจ แม่ง โอเคกดไปที่จัดแจพอกดเสร็จก็กด Launcher Option ด้านล่างสุดกดไป นะครับทีแรกมันจะปิดอยู่ ให้กดคำว่า Texture Pack ตรงนี้ไป กดตรงนี้ครับ หาคำว่าดาวน์โหลดกดไป แล้วก็หาแฟ้มรูปแฟ้มแบบนี้แล้วก็ชื่อ mod P E ด้านหลังสุดแล้วก็กดไปแล้วก็กด ตรงที่แผ่นสูตรมันจะขึ้นแบบแบบนี้ไม่รูปแหวนด้านซ้ายบน อืม อ่านผิดอันนี้เมื่อกี้ แล้วก็กดกดเปิดตรงนี้ก็เปิดแล้วก็กดเข้าตรงนี้ที่จริงในนี้ยังไม่มีนะครับแล้วก็กดอันแรกไป นะตรง import เนี่ยแล้วก็ อ่านไม่ออกกดอันแรกไปเลย ดาวน์โหลด ไฟล์กดไปเลย ไปเลยแล้วก็ย้อนกลับ แค่นี้ก็จะได้ mod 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 โอเค เสียงมันแหบอ่ะ พอมาเสร็จก็ เล่นไปเลย สร้างโลกหรือเข้าโลกตัวเองก็ได้ ผมขอสร้างโลกก็แล้วกันนะ วิธีแชร์ก็ต้อง ไปที่หมู่บ้าน เอ็ม บี ซี ก็ได้ไม่อยากจะบอกนะแต่ผมแค่เกียจหาคลิปหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี ดี นี่เลยจะกินต่างๆ mod The Sims อืม อืม นี่คำจะมีคำสั่ง มูนมูนนะ ไม่ใช่มูนไหมอ่ะ
แต่ว่าไอ้เมียก็ก็ไม่ใช่ว่า
ไม่รู้
ควายเอ้ย
P C E เราสามารถใช้คำสั่งก็ได้
ลาวไอ้พูดเลย
เธอ ตามมา ฉัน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 ยิง อืม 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 อืมถูกแรกมาเลย โอเค ก็ไปเล่นกันเองนะครับคำสั่งต่างๆ ขอบคุณครับที่ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ